ขอความเจริญพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาจจะได้เสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กหน่อยมันเพราะปลายเดือนตุลาฝนตกหนัก เพราะอะไรฮะเพราะโลกใบนี้ฤดูกาลมันไม่แน่นอนแล้ว แต่ได้กล่าวต่อท่านทั้งหลายว่าเห็นพระสามองค์คือพระไตรลักษณ์ พระท่านสวดมาแต่เดิม ในงานศพซึ่งเขาใช้เวลามาก ความจริงแล้วให้เราเห็นความจริง ในบทสวดอีกบทหนึ่ง ที่เราเรียกว่าบังสุกุลเป็น บทสวดนี้ก็คือให้เราเข้าถึงไตรลักษณ์อีกแบบหนึ่งว่า อจิรังวัตยังกายโย ปทวิงอธิเสสติ ชุโทอเปตวิญญาโนนิรัตถังวะกาลิงครัง บังสุกุลเป็นเราจะได้อายุยืนไม่ใช่ พิจารณาตัวเอง พระพุทธเจ้า สอนพระภิกษุในขณะที่มีชีวิตอยู่ แล้วก็ จิตก็เข้าถึงนิพพาน ในบทนี้ มีคำแปลแต่โบราณมาว่าโอ้กายไม่นานหนอ บังเกิดก่อแล้วกลับกลายดุจฟองแห่งน้ำหมายและแตกดับโดยฉับพลันกายเราทุกคนนี้มันไม่นานท่าน ประมาณว่ากรรมเกณฑ์ในเวตามทงก็เหมือนอะไรฟองน้ำที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็โบ๊ะ มันเราเป่าเอาอะไร เอาหลอดน้ำแข็งหรืออะไรหลอดอ้อหรือผักบุ้งเนี่ย มาแล้วมาจิ้มน้ำสบู่แล้วก็เป่าเล่น มันลอยสักพักเดียวมันก็แตกโป๊ะ นั่นแหละ และแตกดับโดยฉับพลันสิ้นลมหายใจชีพบรรลัยบอกกลับหันถ้าลมขาดไป ชีพบรรลัยเลยบอกกลับหัน คนมีสิ่งสำคัญเพื่อประโยชน์สักนิดเดียว ทอดทิ้งดุจท่อนฟืนกลิ้งเหนือพื้นสุธาเถียวก็ อยู่บนพื้นพระสุธาไปฝังบ้างเอาไปเผาบ้างทิ้งกันไป ทิ้งน้ำบ้างฝังโคนต้นโพบ้าง บรรจุบ้างก็แล้วแต่ก็นั่นคือความจริง พอง ถ้าตายแล้ว พองช้ำเน่าดำเขียว ส่งกลิ่นฟุ้งบ่เว้นวางมีใครอยากดมมาท่าน นางงามจักรวาลตายวันนี้ท่าน มีใครอยากจูบบ้างมันสวยที่สุด ตายแล้วไม่มีแล้วท่านยิ่ง3 วัน 4 วัน 5 วันไม่มีแล้ว แล้วตัวเราก็รังเกียจ ดูเถิดท่านทั้งหลายบุรุษนายคณานาง ควรปรงปัญญาทางปรมัตถธรรมเห็นแล้วต้องคิด เห็นแล้วต้องคิด พยานปรากฏแก่จักษุแท้บ่ปิดงามควรคิดวินิจจำหีบศพนั้นอะไรเห็นพระท่านสวดงานศพ อาตมาก็เคยสวดงานศพ สวดเป็นเณรก็อยากได้เงินสวดทำนอง แต่แก่แล้วอายุเยอะแล้วเห็นความจริงแล้ว เข้าถึงพระสามองค์ส่องพระสามองค์ให้เห็น พระอาจารย์พุทธคณตาเท่านี้เราก็จะได้มีปัญญาประเสริฐและอะไรที่ควรจะเตรียมเอาไว้บุญกุศลเราก็จะสามารถจัดการได้